แอดจึงอยากขอแนะนำ MaruCHOT โรงเรียนมารุ สอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรม โรงเรียนที่มีความเชี่ยวชาญในหลักสูตรการบริการอาหารและเครื่องดื่ม พร้อมปั้นคุณให้เป็นมืออาชีพ มีใบ certificate รับรอง แถมใครอยากเรียนคลาสเบื้องต้นสั้นๆ MaruCHOT ก็มีสอน พร้อมให้ประกาศนียบัตรด้วยค่ะ นอกจากนี้ MaruCHOT ยังมีหลักสูตรสร้างอาชีพอีกเพียบ เช่น หลักสูตรการบริการอาหารและเครื่องดื่ม เรียน 240 ชั่วโมง ระยะเวลา 2 เดือน เก็บประสบการณ์ทำงาน 4-6 เดือน หลักสูตรพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มบนเรือสำราญ ชินคันเซ็น Project และ Internship in Japan Project หากคุณรักอิสระ พร้อมกับอยากสร้างตัว นี่อาจเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมของคุณก็ได้ค่ะ งานดีได้เที่ยวฟรีรอบโลก ทำงาน 3 ปี มีเงินเก็บเป็นล้าน เพียงคุณมุ่งมั่น เราพร้อมผลักดัน ฝันให้ไกล ไปให้ถึงกับ MaruCHOT สนใจติดต่อตึกพาราไดซ์เพลสติดกับห้างพาราไดซ์พาร์ค เดินทางไม่ยากดูตามแผนที่ได้เลยค่ะ เว็บไซต์ www.maruchot.com เพจ Facebook โรงเรียนมารุ สอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรม MaruCHOT